ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการ สอนใช้งาน เบื้องต้นนะครับคร่าวๆของตัว JXD S7800B นะครับแอปพลิเคชัน GameX นะครับ ก็ถ้าใครได้เครื่องแล้วลองเปิดดูนะครับ เจ้าตัว GameX เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นสีฟ้าๆในเครื่องผมลงแล้วมันเป็นชื่อ Happy Chick นะฮะ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็ลองเปิดเข้าไป นะครับ Happy Chick แต่ก็คือ GameX กันแหละ สำหรับท่านที่ต่อเน็ตไว้นะครับ พอเข้าเสร็จปุ๊บ เจ้าตัวแอปเนี้ย ก็จะแสดงรายชื่อเกมที่ มีให้โหลดขึ้นมานะครับ ตามนี้ ก็เลือกดูได้ ก็จะมีทั้งเกมที่แนะนำ เกมใหม่ที่เขาอัพขึ้นไปนะครับ แล้วก็ แรงนี่น่าจะเป็นความนิยมนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ลองดู ถ้าเกิดว่า เราดูแล้วงงอยากจะแบ่งเป็นตามประเภทก็เลือกอันนี้นะฮะ Category ตืดรอสักครู่ สักครู่ไหม ในนี้เขาก็จะแบ่งครับเป็นเครื่องเลย PSP Nintendo 64 นะครับ Arcade Super Famicom อะไรก็ว่าไปลองเลือกดูสักอัน สมมุติ เราลองเกมที่ขนาดความจุน้อยๆก่อนละกัน จะได้ไม่เสียเวลา ผมลองเลือก Super Famicom ดู ก็ จะลอง Super Mario แล้วกัน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอเกมที่ถูกใจแล้วนะครับ ก็ ลองกดเข้าไปดูได้ รอสักครู่ จริงๆแล้วจะต้องมีรูปขึ้นมาให้ด้วยนะฮะ แต่ว่าสงสัยเน็ต ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยไม่มีรูป มีไหม ขึ้นไหม ไม่ขึ้นหรอ ไม่เป็นไร สมมุติว่ามีรูปแล้วกันนะฮะ ถูกใจกดโหลด ดาวน์โหลดตรงนี้เลย ปึ๊บ จะโชว์คำว่า downloading นะครับ ที่ข้างบนตรงนี้ ถ้าอยากรู้ว่าโหลดอะไรอยู่ก็กด back กลับไปนะครับ จะเห็นไอคอนที่ขวาบนนะฮะ เป็นเลขหนึ่งก็คือดาวน์โหลดอยู่1เกม เรากดเข้าไปดูได้ ก็รอจนโหลดเสร็จนะฮะ ระหว่างนั้น จะมาดูตรงนี้ก่อน เกมที่เราดาวน์โหลดแล้วนะครับ จะอยู่ในช่องนี้ดาวน์โหลดเกม แต่เกมที่เราเอามาใส่ micro SD card นะฮะ จะอยู่ในช่อง local game ช่องนี้ถ้าเกิดเกมเยอะเนี่ย ก็อาจจะช้านิดนึง ตรงนี้เราสามารถจะเลือกฟิลเตอร์ได้นะครับ ว่าจะเอาเกมของอะไรขึ้นมาดู อย่างเช่น GBA นะครับ Game Boy Advance ก็เลือกได้สบาย refresh เปิดนะครับ ส่วนตรง setting มีอะไร setting ตรงนี้ก็จะเป็นรายการของ emulate ที่ลงผ่านแอป GameX นะครับ ถ้าเพื่อนๆสมมติว่าเกิดไปปรับปุ่มอะไรแล้ว จะตั้งให้มันเป็นแบบเดิมเนี่ย ก็กด Restore ตรงนี้ได้เลย กดปุ๊บ ทุกอย่างจะกลับมาสู่จุดเริ่มต้นนะครับ หมายถึงการตั้งค่าปุ่มนะ ก็ไม่ต้อง map ใหม่ให้วุ่นวายเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับ storage directory นะครับ storage directory ตรงนี้คือที่ที่เก็บเกมที่ดาวน์โหลดนะฮะ local game directory ก็คือที่ที่เก็บเกมที่เพื่อนๆก๊อปใส่ memory ใส่ micro SD card นะครับ ก็เลือกที่ให้มันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ SD card เข้าไปก็จำเป็นต้องเลือกก่อนนะฮะ ไม่งั้นมองไม่เห็นนะครับผมตะกี้เหมือนจะโหลดเสร็จแล้วมาริโอปุ๊บก็จะมีรูปติดมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นเกมที่โหลดผ่านแอป GameX อันนี้ลองเล่นดูเลยนะครับเปิดเสียงสินี่นะฮะ ก็มาริโอนะครับ ก็เล่นได้ สมมุติว่าเล่นเสร็จแล้วกด back นะครับส่วนใหญ่แล้วจะต้องกด back ออกมา ยกเว้นแต่บางเกมเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตัว Nintendo 6 ไม่ใช่ Nintendo สิNintendo DS นะครับ จะต้องกดปุ่มเมนูถึงจะออกได้ ก็ลองกดดูนะครับ ไม่ยากมีอยู่ 2 ปุ่มเอง back กับเมนู นี่กดโค้ดออกมา ก็ครับจบการใช้งานคร่าวๆของตัวแอป GameX ครับ พบกันคลิปถัดไปครับผม ขอบคุณครับ